สวัสดีครับ ผม Ronnarit อ้นทองนะครับ ในช่องชาวสวนมือใหม่นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชม เมล็ดทุเรียนบ้านที่ผมได้เพาะเลี้ยง ไว้ในถุงดำนะครับ ครับมี ด้วยกัน หลายระยะนะครับ ตั้งแต่ ระยะ วางเมล็ดใหม่นะครับ ก็ ระยะที่เมล็ดเริ่มที่จะชูนะครับ ชูเมล็ดนะครับ ระยะต่อไปก็คือ ระยะ ชูเมล็ดนะครับ ชูเมล็ดแบบนี้นะครับ จะมี ร่องยอดนะครับ นี่คือ ขานะครับ ร่องยอดนะครับที่จะ มียอด ยอดแบบนี้นะครับ แทงโผล่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราต้องช่วยหักเขานะครับ นี่นะครับ ดูครับ มันจะเป็นร่องนะครับ เวลาหักก็ต้องใช้สองมือประคองนะครับ เมื่อ หักไปแล้วก็จะได้ยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ระยะถัดมาก็จะมียอด สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ครับ นั่นครับ แล้วก็ จะแตกใบแตกยอดนะครับ เป็นทุเรียนพื้นเมือง ยอดเขียวๆอวบๆสวยๆนะครับ ทุเรียนบ้านชำถุงแบบนี้นะครับ ผมจะ ไม่เสียบยอดนะครับ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ จะจำหน่ายให้กับ ผู้ที่สนใจต้นกล้าทุเรียนนะครับ นำไป เปลี่ยนสายพันธุ์ในสวนเองนะครับ นี่ครับ ซึ่งจะขายแค่ ต้นกล้านะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ตามมาจากช่อง Ronnarit อ้นทองนะครับ หรือว่าช่อง Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามามอบกำลังใจ ให้กันนะครับ ผมอาจจะตอบกลับช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ก็จะตามกลับไป เยี่ยมเยือนทุกๆช่องนะครับ คลิปนี้ ผมขอตัวจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ